พระท่านเดินไปเปิดหน้าต่างรอบห้องและย้อนมาด้านหลัง มาจับเนื้อจับตัวนางพรามณีโดยที่พราหมณ์ไม่รู้ หญิงม่ายทั้งโกรธทั้งเสียใจตำหนิติเตียนโพลธนาและสาปแช่งพระอุทายีว่า สวัสดีค่ะพบกับเตยจากเผือกสีขาวนะคะ วันนี้เตยจะมาเล่าเรื่องราวของพระอุทายี พระที่จี๊ดที่สุดในพระพุทธศาสนา มีนิสัยเลอะเทอะทะลึ่งตึงตัง อยากทำอะไรก็ทำ จนเป็นเหตุให้เป็นต้นบัญญัติอาบัติหนักอย่างสังฆาทิเศษถึงหกข้อ และอาบัติเบาเจ็ดข้อ มาดูว่าท่านทำอะไรไปสุดแค่ไหน อี พี นี้อาจจะมีบางเรื่องบางตอนค่อนไปในทาง สิบแปด บวก ตอนไหนเตยจะใส่กรอบสีม่วงไว้ น้องๆหนูๆใครที่ดูอยู่ รบกวนผู้ปกครองให้คำแนะนำด้วยนะคะ หรือว่าผู้ปกครองอาจจะดูก่อนค่อยไปเล่าต่อก็ได้ เตยจะใช้ภาษาที่นุ่มนวลและสุภาพที่สุด แต่ยังคงเนื้อหาเดิมอยู่ โอเคไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย พระอุทายีไม่ได้มีประวัติก่อนหน้าละเอียดเท่าไหร่ รู้แต่ว่าท่านเป็นนักแม่นธนูถึงขั้นเป็นอาจารย์สอนเลย และมีความสามารถหลายๆอย่างเช่น การเทศสอน การเย็บปักถักร้อย การจัดข้าวของเป็นระเบียบ แต่ก็จะมีความคิดและพฤติกรรมแปลกๆ ตามที่จะเล่าคือ เรื่องที่หนึ่ง มีพระรูปหนึ่งชื่อว่าพระไสยสกะ อยากจะสึก อยากใช้ชีวิตแบบชาวโลก อยากมีภรรยาว่างั้นเถอะ เพราะที่สำคัญพระต้องประพฤติพรหมจรรย์ใช่ไหมคะ ท่านเลยรู้สึกอึดอัด ทำให้ซูผอม ซีดเหลือง เส้นเอ็นสะพรั่ง พระอุทายีเห็นพระไสยสกะสู้ผอมไม่สดใส ไปถามเป็นอะไร ทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้ คงไม่ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์แล้วละมั้ง เรารู้นะผู้ชายด้วยกัน พระไสยสกะยอมรับว่าใช่ พระอุทายีด้วยความหวังดีเลยให้คำแนะนำไป แต่ดันเป็นคำแนะนำที่ผิด ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องอดทนไว้หรอก อยากทำอะไรก็ทำ ฉันภัตตาหารให้เต็มที่ อาบน้ำให้สบายตัว และเวลาถูกราคะครอบงำ รู้สึกกระสันเมื่อไหร่ ก็สามารถช่วยเหลือตัวเองอย่างที่ชาวโลกทำได้เลย จะได้สบายใจไม่อึดอัด เออ มันควรเหรอครับท่าน ควรสิ ฉันก็ทำแบบนั้นแหละ พระไสยสกะทำตาม ฉันภัตตาหาร สรงน้ำ จำวัด เมื่อถูกราคะรบกวนจิตใจ ก็ใช้มือทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน เมื่อไม่ต้องฝืนอีกต่อไป ท่านก็อิ่มเอิบ สดใส ไม่อมทุกข์เหมือนเก่า เพื่อนภิกษุมาถามเคล็ดลับ เมื่อก่อนท่านซีดเซียวนัก เดี๋ยวนี้สดใสขึ้นมา ทำยังไง ฉันยาอะไร พระไสยสกะก็บอกตามจริง แค่ทำตามที่ตัวเองต้องการอยากฉันก็ฉัน อาบน้ำก็อาบ และเมื่อถูกราคะครอบงำจิตใจ ก็ใช้มือทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน เพื่อนภิกษุตกใจ ใช้มือฉันข้าวที่ชาวบ้านเขาถวายด้วยความศรัทธา มาทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนงั้นเหรอ ใช่ขอรับ ภิกษุผู้มักน้อยจึงพากันตำหนิติเตียนโพลธนา นำเรื่องไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระองค์ถามว่าจริงหรือ จริงพระพุทธเจ้าค่ะ จึงทรงตำหนิว่าการกระทำนี้ไม่สมควรไม่คล้อยตามไม่เหมาะสมไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำไฉนจึงใช้มือพยายามทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนเล่าเราแสดงธรรมเพื่อให้คลายกำหนัดไม่ใช่เพื่อกำหนัดเพื่อให้พรากไม่ใช่เพื่อประกอบเพื่อให้สำรอกราคะให้สางเมาให้สิ้นตัณหากำจัดความกระหายในกามต่างๆการกระทำนี้ไม่ได้ทำให้คนที่ไม่เลื่อมใสมาเลื่อมใสหรือว่าคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วเลื่อมใสยิ่งขึ้นทั้งจะทำให้ไม่เลื่อมใสไปเลยทรงตำหนิพระไสยสกะต่างๆนานาและทรงบัญญัติว่าภิกษุใดจงใจทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนเป็นสังฆาทิเศษค่ะเรื่องนี้พระอุทายีไม่ได้เป็นต้นบัญญัติโดยตรงนะคะแต่ว่าเป็นต้นเหตุมาแนะนำในทางที่ไม่เหมาะสมแต่เรื่องต่อไปจะเกี่ยวกับท่านโดยตรงเลยค่ะ เรื่องที่สองตอนนั้นท่านอยู่ในป่ามีวิหารสวยงามจัดอย่างเป็นระเบียบสะอาดสะอ้านน้ำฉันน้ำใช้ก็พร้อมชาวบ้านเลยพากันอู้อยากมาดูมีพราหมณ์กับภรรยาขอมาชมเหมือนกันพระอุทายีอนุญาตนำชมท่านก็เดินนำหน้านะคะพราหมณ์เดินตามภรรยาของพราหมณ์เดินหลังพระท่านเดินไปเปิดหน้าต่างรอบห้องและย้อนมาด้านหลังมาจับเนื้อจับตัวนางพรามณีโดยที่พราหมณ์ไม่รู้ดูวิหารเสร็จขอบคุณพระท่านและกลับบ้านไปพราหมณ์พอกลับถึงบ้านมาอารมณ์ดีสมณะเชื้อสายศากยบุตรท่านจิตใจดีจิตใจกว้างขวางนะพระอุทายีที่เราไปเจอมาวันนี้ก็จิตใจดีดีภรรยาบอกดีอะไรล่ะท่านมาจับเนื้อจับตัวฉันจับนู่นจับนี่อย่างที่พี่จับนั่นแหละพอได้ทราบพราหมณ์ก็ตำหนิประนามโพลธนาเจ้าข้าเอ้ยสมณะเชื้อสายศากยบุตรไม่มียางอายทุศีลชอบโกหกบอกว่าตัวเองประพฤติธรรมประพฤติพรหมจรรย์พูดจริงมีศีลพวกท่านไม่มีความเป็นพระแล้วพระอุทายีมาจับเนื้อจับตัวภรรยาของเราต่อไปคงไม่มีผู้หญิงคนไหนกล้าไปวิหารเพราะกลัวจะถูกพระทำไม่ดีแบบนี้ภิกษุทั้งหลายได้ยินก็ตำหนิเลยไปทูลพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสถามก่อนว่าทำจริงไหม จริงพระเจ้าค่ะแล้วทรงตำหนิต่างๆนานาและบัญญัติว่าภิกษุใดถูกราคะครอบงำถูกต้องกายผู้หญิงหรือมาตุคามจับมือจับผมหรืออวัยวะใดๆเป็นสังฆาทิเศษค่ะ เรื่องที่สามท่านยังอยู่ในป่าแบบเดิมมีชาวบ้านมาขอชมวิหารคราวนี้เป็นกลุ่มสาวๆท่านก็นำชมแบบเดิมแต่ว่าขณะนำชมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยชมบ้างติบ้างขอบ้างอ่อนวอนบ้างด่าบ้างพูดเรื่องลามกพาดพิงอวัยวะต่างๆผู้หญิงกลุ่มแรกฟังแล้วไม่เขินไม่อายหญิงนักสู้ค่ะแซวมาแซวกลับกระเซาเย้าแหย่หัวเราะชอบใจแต่ผู้หญิงอีกพวกไม่ชอบอายที่จะฟังเลี่ยงออกมาฟ้องภิกษุอื่นว่าท่านคะคำเช่นนี้ไม่เหมาะไม่ควรสามีพูดแบบนี้เรายังไม่ชอบพระคุณเจ้าอุทายีมาพูดได้ยังไง ภิกษุผู้มักน้อยสันโดษจึงตำหนิว่าทำไมพระอุทายีมาพูดเกี้ยวผู้หญิงด้วยวาจาชั่วหยาบเล่าเรื่องไปถึงพระพุทธเจ้าเช่นเดิมค่ะท่านสอบถามติเตียนว่าไม่ควรและบัญญัติว่าภิกษุใดถูกราคะครอบงำพูดเกี้ยวหญิงสาวด้วยวาจาไม่ดีเหมือนชายหนุ่มเกี้ยวหญิงสาวเป็นสังฆาทิเศษค่ะ เรื่องต่อมาค่ะเรื่องที่สี่เรื่องนี้ทุกคนจะต้องร้องฮะ มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอพระอุทายีที่เราได้ฟังมาดูเป็นคนที่มีข่าวเช้าดูเป็นวุ่นเป็นวายไปหมดใช่ไหมคะแต่ส่วนดีท่านก็มีทำให้มีตระกูลที่เลื่อมใสท่านอยู่จำนวนมากท่านหมั่นไปเยี่ยมเยียนเสมอคราวนี้ไปเยี่ยมเยียนหญิงม่ายนางต้อนรับท่านอย่างดีท่านก็เทศให้หญิงคนนี้ปลาบปลื้มศรัทธาในบุญจนนางปวารณาว่าหากท่านอยากได้อะไรบอกได้เลยนะคะดิฉันจะจัดหาให้ไม่ว่าจะเป็นจีวรภัตตาหารเสนาสนะหรือว่ายารักษาโรคต่างๆพระอุทายีบอกเออสิ่งเหล่านั้นหาไม่ยากเธอจงถวายสิ่งที่หายากแก่อาตมาเถิดอะไรหรือคะ เมถุนธรรมหญิงคนนั้นยินยอมนางก็ปลดเสื้อปลดผ้านอนบนเตียงพาง พระอุทายีเดินไปถึงทุกคนคิดแบบที่เตยคิดใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่ค่ะท่านมองและบอกว่าใครจะไปลูบคลำหญิงถ่อยที่มีกลิ่นเหม็นคนนี้ได้ถมน้ำลายแล้วเดินจากไป เอ้า งงบ่ล่ะ เรางงแล้วนางงงกว่าตำหนิประนามโพลธนาว่าทำไมสมณะเชื้อสายศากยบุตรเป็นเช่นนี้บอกว่าตัวเองประพฤติธรรมที่จริงไม่ใช่เหมือนพระอุทายีมาขอเมถุนธรรมแล้วถมน้ำลายใส่เราจริงๆนางก็โกรธปนน้อยเนื้อต่ำใจด้วยว่าทำไมมาว่านางอย่างนี้นางชั่วช้ากว่าผู้หญิงคนอื่นตรงไหนจนหญิงอื่นรู้พากันตำหนิรู้ไปถึงภิกษุผู้มักน้อยสันโดษแล้วก็ไปถึงพระพุทธองค์ค่ะท่านจึงบัญญัติสิกขาบทเพิ่มอีกข้อคือภิกษุใดกล่าวว่าให้ฝ่ายหญิงมาบำเรอด้วยเมถุนธรรมเป็นสังฆาทิเศษ เรื่องที่ห้าด้วยความที่บอกไปแล้วท่านเป็นที่ศรัทธาของคนมากมายนะคะมักจะไปมาหาสู่ตระกูลนั้นตระกูลนี้อยู่เสมอเป็นที่รู้จักมากไปบ้านโน้นเห็นเด็กหนุ่มไม่มีภรรยาก็ไปแนะนำพ่อแม่เขาว่ามีลูกสาวบ้านโน้นสวยน่ารักขยันเหมาะกับลูกชายพวกเธอมากเลยพระคุณเจ้าคะพวกเราไม่รู้จักคนบ้านโน้นแต่ถ้าพระคุณเจ้าจะทาบทามให้พวกเราก็จะไปขอมาให้ลูกชายท่านก็ไปหาตระกูลโน้นค่ะชมลูกสาวให้เขาฟังเหมือนการจับคู่ให้ประมาณนั้นแหละทำมาหลายต่อหลายคู่ทีนี้มีหญิงไม้เคยเป็นภรรยาของโหรมีลูกสาวหน้าตาสะสวยคนพวกที่นับถือนักบวชนอกศาสนามาขอยกลูกสาวให้พวกเราเถอะหญิงไม้ปฏิเสธไม่รู้จักมักจีกันจะให้ยกให้ได้ยังไงพวกเขาก็กลับไปสวนกับชาวบ้านชาวบ้านเห็นอ้าวมาจากต่างถิ่นนี่มาทำอะไร พวกเรามาขอลูกสาวบ้านนี้ แต่แม่นางไม่ยกให้ ไปบอกพระอุทายีสิ เดี๋ยวท่านจัดการให้เรียบร้อยเลย พวกเขาก็ไปบอกท่าน พระอุทายีเลยไปหาหญิงม่าย ทำไมไม่ยกลูกสาวให้พวกเขาล่ะ เพราะดิฉันไม่รู้จักเขา จะให้ยกลูกสาวคนเดียวให้ใครที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าได้ยังไงคะ ยกให้เธอ อาตมารู้จักดี ไม่เป็นไร ถ้าท่านยืนยันดิฉันก็จะยกให้ ปรากฏว่าพอยกให้แล้ว พวกเขาทำดีกับนางแค่เดือนเดียว ต่อมาใช้นางอย่างกับทาส ลูกสาวส่งข่าวมาบอกให้แม่มารับกลับไป ไม่ไหวแล้ว พวกเขาใช้ลูกอย่างกับทาส ไม่มีความสุขเลย แม่จึงเดินทางไปหาพวกที่เขามาสู่ขอ ช่วยดูแลลูกสาวฉันให้ดีหน่อยเถอะ พวกนั้นปฏิเสธ เราขอนางกับพระไม่ได้ขอกับเธอ เธอเป็นใครเราไม่รู้จัก กลับไปเลย นางจึงจำใจต้องกลับไป ทีนี้ลูกสาวส่งข่าวมาอีก นางจึงไปหาพระอุทายีให้ช่วยไปพูดให้ พระอุทายีจึงไปหาพวกนั้น พวกนั้นบอก เราไม่ได้ตกลงกับท่าน เราตกลงกับหญิงม่ายต่างหาก ท่านเป็นพระต้องไม่ยุ่งสิ นิมนต์กลับไปเลย พระอุทายีเลยต้องกลับมา ลูกสาวส่งข่าวมาเป็นรอบที่สาม หญิงม่ายร้อนใจไปหาพระอุทายีให้ช่วยพูดให้อีกที ไม่เอาหรอก คราวที่แล้วเราไปโดนไล่กลับมา เธอไปเองสิ หญิงม่ายทั้งโกรธทั้งเสียใจ ตำหนิติเตียนโพลธนาและสาปแช่งพระอุทายีว่า ขอให้ท่านตกระกรรมลำบาก อย่าได้มีความสุขเหมือนที่ลูกสาวของเราโดนกระทำ เพราะมีพ่อผัวแม่ผัวและสามีชั่ว ลูกสาวก็สาปแช่งเช่นเดียวกัน ชาวบ้านพากันรู้ข่าว หญิงสาวที่หัวอกเดียวกันที่ถูกกดขี่จากตระกูลสามีก็สาปแช่งพระอุทายี ส่วนหญิงสาวที่มีสามีดีก็สรรเสริญท่าน ภิกษุผู้มักน้อยพอได้ยินการสาปแช่งให้พร จึงตำหนิพระอุทายีเรื่องการเป็นพ่อสื่อ และกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านสอบถามตำหนิและเพิ่มสิกขาบทอีกหนึ่งข้อ ภิกษุใดชักสื่อเป็นสังฆาทิเศษค่ะ เรื่องที่หก พระอุทายีไปเยี่ยมตามบ้านอีกแล้ว ไปถามหาหญิงที่ท่านเคยรู้จัก ชาวบ้านบอก อยู่ในห้องด้านในครับ ท่านเข้าไปหา แต่มันเป็นห้องที่ลับตา มิดชิด เข้าไปทำอะไรคะ ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ไปเทศนาธรรมให้ฟัง นางวิสาขาถูกเชิญไปบ้านนั้นพอดี ได้เห็น จึงกล่าวเตือนพระอุทายีว่า ท่านคะ การอยู่ในที่ลับตา พอที่จะทำการได้กับหญิงสองต่อสองเช่นนี้ ไม่เหมาะไม่ควร ท่านไม่ได้คิดอะไรก็จริง แต่ชาวบ้านเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น แก้ตัวยังไงเขาก็ไม่ฟัง พระอุทายีไม่เชื่อ นางจึงไปบอกภิกษุอื่นให้ทราบ เรื่องรู้ไปจนถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจึงบัญญัติสิกขาบทเพิ่มอีกหนึ่งข้อ ภิกษุใดนั่งในที่ลับตาพอที่จะทำการได้กับหญิง อุบาสิกามีวาจาเชื่อถือได้มากล่าวโทษด้วยอาบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ภิกษุยอมรับถูกปรับตามนั้น หรือว่า ปรับตามที่อุบาสิกาเห็น โทษก็แล้วแต่การกระทำค่ะ เรื่องที่เจ็ด เรื่องนี้คล้ายๆกัน พอท่านทราบว่าพระพุทธองค์บัญญัติไม่ให้นั่งในที่ลับตากับหญิงสองต่อสอง ท่านก็ไม่ทำ แต่เทศในที่ลับหูค่ะ คือคนมองเห็นอยู่ไม่ใช่ที่ที่ลับพอที่จะทำอะไรกันได้ แต่คนก็ไม่รู้ว่าพูดคุยอะไรกัน นางวิสาขาคนเดิมมาเจออีกแล้ว ท่านคะ อย่างนี้ไม่เหมาะ คนที่เขาไม่เชื่อ ท่านพูดอะไรไปเขาก็ไม่ฟังหรอก พระอุทายีไม่เชื่ออีกตามเคย จนเรื่องไปถึงพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านจึงเพิ่มสิกขาบทอีกหนึ่งข้อคือ ภิกษุใดนั่งกับหญิงไม่ใช่ที่ลับตา ไม่พอที่จะทำการอะไรกันได้ แต่พอที่จะพูดเกี้ยวพาราสีกันได้ อุบาสิกาผู้มีวาจาเชื่อถือได้ไปเห็น ภิกษุยอมรับถูกปรับตามนั้น หรือว่าถูกปรับตามที่อุบาสิกากล่าวโทษค่ะ หมดไปครึ่งหนึ่งสำหรับอาบัติสังฆาทิเศษที่พระอุทายีเป็นต้นบัญญัตินะคะ หายใจไม่ทั่วท้องเลยแต่ละข้อ แต่อย่าเพิ่งไว้วางใจ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งซึ่งเป็นอาบัติเบาค่ะ มาฟังกันต่อเลย เรื่องที่แปด พระอุทายีท่านเคยครองเรือนมาก่อน พอท่านมาบวช ภรรยาก็มาบวชในสำนักของภิกษุณีเช่นกัน ไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ ท่านไปหาบ้างนางมาหาบ้าง วันหนึ่งท่านไปหานางถึงที่อยู่ นั่งแล้วก็คิดอะไรไม่รู้ เปิดของลับของตัวเองต่อหน้าภิกษุณี พัง ภิกษุณีก็เปิดของลับของตัวเองเช่นกัน หัวจะปวดแล้วยังไงต่อดี ท่านเกิดความกำหนัด น้ำอสุจิเคลื่อน เปื้อนผ้า ท่านบอกภิกษุณีไปเอาน้ำมา ท่านจะซักจีวร ภิกษุณีอาสาซักให้ แต่นางก็เกิดความกำหนัดส่วนตัวเช่นกัน จึงเอานิ้วป้ายมาที่องค์กำเนิด ทำให้ต่อมานางท้องค่ะ ภิกษุณีทั้งหลายสังเกตเห็น เธอไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์หรอ นางปฏิเสธแล้วก็เล่าทั้งหมดไป ภิกษุณีจึงตำหนิประนามโพลธนาว่า ทำไมพระอุทายีจึงให้ภิกษุณีซักจีวรให้เล่า ตอนแรกแต่นึกว่าจะตำหนิภิกษุณีที่ทำอะไรไม่เหมาะสมซะอีก แต่ว่าเรื่องการซักจีวรอาจจะเป็นสาเหตุนะคะ เรื่องนี้ไปถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์บัญญัติว่า ภิกษุใดใช้ให้ภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติซัก ย้อมจีวรเก่า เป็นนิสักคียปาจิตตีค่ะที่เป็นแบบนี้เพราะว่าคนที่ไม่ใช่ญาติจะไม่รู้ความเหมาะสมไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ ญาติก็คือคนที่เกี่ยวข้องด้วยสายเลือดกันเจ็ดชั่วคน เรื่องต่อมาเรื่องที่เก้า ภิกษุณีอุบลวรรณาพอบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีเสร็จ ก็มานั่งพักที่โคนต้นไม้ในป่าอัฑวัน มีโจรกลุ่มหนึ่งขโมยวัวชาวบ้านมาฆ่าเอาเนื้อ หัวหน้าโจรเห็นว่าใกล้ที่ภิกษุณีอยู่ กลัวว่าลูกน้องจะเข้าไปทำร้ายภิกษุณีจึงเลี่ยงไปทางอื่น แล้วก็ไปปิ้งเนื้อ พอสุกได้เลือกเนื้อชิ้นดีๆ ห่อใบไม้แขวนไว้ต้นไม้ใกล้ที่ภิกษุณีอยู่ และพูดดังๆให้ภิกษุณีได้ยินว่า เนื้อห่อนี้เราให้แล้ว สมณพราหมณ์รูปไหนเห็นมาเอาไปได้เลย อยากทำบุญแต่ก็มีฟอร์มค่ะ ภิกษุณีออกจากสมาธิพอดีได้ยินนำห่อเนื้อมาไว้ รุ่งเช้านางก็ใช้ผ้าอันตรวาสกห่อไปยังวัดเวรุวันที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ พระองค์เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านพอดี เหลือแต่พระอุทายี เจอตัวจี๊ดเลยจึงเข้าไปสอบถามและฝากท่านถวายเนื้อแก่พระพุทธเจ้า พระอุทายีรับฝากแต่ไม่วายขอผ้าอันตรวาสกจากภิกษุณี เธอถวายแต่เนื้อไม่ถวายผ้าให้เราด้วยหรอ พระพุทธองค์จะอิ่มด้วยเนื้อที่เธอถวาย เราก็จะได้อิ่มใจจากผ้าที่เธอถวายด้วยไง พระคุณเจ้าดิฉันถวายไม่ได้หรอกค่ะ มาตุคามหาลาภได้ยาก ถ้าถวายไปมันก็ไม่ครบห้าผืน เพราะพระจำเป็นต้องมีผ้าสามผืนใช่ไหมคะ แต่ภิกษุณีจำเป็นต้องมีผ้าห้าผืน พระอุทายีก็รบเร้าจนนางต้องถวาย นางกลับที่พักมาภิกษุณีอื่นทัก ผ้าอีกชิ้นหายไปไหน นางเล่าไปตามความจริงค่ะ ภิกษุณีตำหนิและเรื่องก็ไปถึงพระพุทธเจ้าอีกเช่นเคย พระองค์เลยบัญญัติอีกว่า ภิกษุใดรับจีวรจากภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติ ถือเป็นนิสักคียปาจิตตีค่ะ เดินทางมาถึงเรื่องที่สิบแล้ว พระอุทายีไปเยี่ยมเยียนตามบ้านเป็นปกติ ในบ้านนั้นมีแม่สามีกับลูกสะใภ้อยู่ แม่สามียืนอยู่ที่ประตูบ้าน ลูกสะใภ้ยืนอยู่ที่ประตูห้องนอน พระท่านเข้าไปหาแม่สามี แสดงธรรมใกล้หู ลูกสะใภ้คิดว่าพระรูปนี้เป็นชู้หรือว่ามาจีบแม่สามีหรือเปล่านะ พอแสดงธรรมจบท่านก็เดินไปหาลูกสะใภ้แสดงธรรมใกล้หูอีก แม่สามีคิดว่าพระรูปนี้เป็นชู้หรือว่ามาจีบลูกสะใภ้เรากันแน่ พอพระท่านกลับไป แม่สามีเรียกลูกสะใภ้มาถาม นางตัวดี พระท่านพูดอะไรกับหล่อน ท่านแสดงธรรมค่ะ กับคุณแม่ล่ะคะ ท่านพูดอะไร ท่านก็แสดงธรรมนะ ทั้งสองจึงตำหนิว่าทำไมพระมาแสดงธรรมใกล้หู พระควรเทศให้ชัดเจนเปิดเผยสิ ภิกษุผู้มักน้อยสันโดษได้ยิน จึงพากันตำหนิ และเรื่องนี้ก็ถึงพระพุทธองค์ค่ะ ท่านจึงบัญญัติว่าภิกษุใดแสดงธรรมแก่ผู้หญิง เป็นอาบัติปาจิตตี เราอาจจะงงว่า เอ้า ในปัจจุบันก็มีการแสดงธรรมให้กับผู้หญิงฟัง อย่างนี้พระท่านจะผิดไหม ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นบัญญัติตั้งต้นนะคะ มันก็จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากบัญญัติว่า พระก็ไม่กล้าแสดงธรรมกับผู้หญิง จนต้องมีการลดหย่อนเพิ่มความยืดหยุ่น จนกระทั่งถ้ามีผู้ชายอยู่ด้วยก็สามารถแสดงธรรมได้ถ้ามาศึกษาวินัยจริงๆก็จะรู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านมีการโอนอ่อนผ่อนตามความจำเป็น รับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย แฟร์มากค่ะ ไว้เตยจะมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดอีกทีนะคะ เรื่องที่ สิบเอ็ด พระอุทายีท่านเป็นพระที่เชี่ยวชาญในการเย็บจีวร ภิกษุณีรูปหนึ่งไปขอให้ท่านเย็บจีวรให้ ท่านก็เย็บย้อมอย่างดี แต่ด้วยความเป็นพระอุทายีค่ะ ท่านแพ้เสียงในหัว จึงวาดภาพทะลึ่งไว้ที่จีวร แล้วก็พับไว้ นางมารับ พระอุทายีบอก เรียบร้อยแล้ว เอาไปได้ แล้วห่มมาวันที่มารับโอวาทนะเพราะภิกษุณีต้องมารับโอวาทจากภิกษุทุกกึ่งเดือนค่ะ นางก็ทำตาม วันรับโอวาทได้เดินตามหลังรุ่นพี่ ภาพมันอยู่ด้านหลัง นางไม่ทันสังเกต แต่ชาวบ้านที่มองมาเห็น ภิกษุณีนี่ช่างไร้ยางอายไม่กลัวบาป เขียนภาพบัตรสีอะไรไว้เนี่ย ภิกษุณีพากันมาดู สอบถาม พอรู้ว่าเป็นพระอุทายีเขียนก็ตำหนิภาพแบบนี้พวกนักเลงหัวขโมยยังไม่เห็นว่างาม ไฉนพระคุณเจ้าอุทายีจึงเห็นว่างามเล่า เรื่องนี้ก็ไปถึงหูภิกษุผู้มักน้อย และถึงพระพุทธเจ้าอีกเช่นเคยค่ะ พระองค์จึงบัญญัติว่า ภิกษุใดเย็บจีวรให้ภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติ เป็นอาบัติปาจิตตี เรื่องที่ สิบสอง พระอุทายีท่านนั่งในที่ลับตากับภิกษุณีผู้เป็นอดีตภรรยาสองต่อสอง ภิกษุผู้มักน้อยมาเห็น จึงตำหนิประนามพลธนา เรื่องไปถึงพระพุทธองค์ ท่านจึงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุใดนั่งกับภิกษุณีสองต่อสอง เป็นอาบัติปาจิตตี และเรื่องสุดท้าย ตอนสมัยท่านยังไม่บวชเป็นนักแม่นธนู ยิงแม่นมาก จนได้เป็นอาจารย์ค่ะ พอมาบวชแล้วฝีมือความแม่นก็ยังอยู่ และท่านไม่ชอบอีกา ว่างเมื่อไหร่ก็ยิงอีกา แล้วก็ตัดหัวมันมาเสียบหลาไว้ ภิกษุทั้งหลายเห็น ใครฆ่าอีกาเหล่านี้ กับผมเองขอรับ กับผมไม่ชอบอีกา ภิกษุทั้งหลายตามหนีประนามโพธนา ทำไมจึงตั้งใจฆ่าสัตว์เล่า นำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระองค์จึงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุใดปลงชีวิตสัตว์เป็นอาบัติปาจิตตี ประวัติของท่านส่วนมากก็จะอยู่ในพระวินัยนะคะ ไม่ได้มีข้อมูลว่าท่านได้บรรลุธรรมหรือเปล่า สำหรับเรื่องของพระอุทายีก็จบลงเท่านี้นะคะ พอแต่อ่านเรื่องของท่านจบได้ข้อคิดหลายอย่างมาก อย่างแรกคือพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านมีความเมตตามากๆ ที่อดทนตักเตือนสั่งสอนอย่างไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อย เพราะแต่ละเรื่องหัวจะปวดมากๆ ถ้าเป็นเตยคือเรื่องแรกพอไหว เรื่องต่อไป อุทายี ประตูวัดอยู่ทางนู้นนะ เธอไปเถอะแล้วก็เห็นว่าแม้แต่ในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังอยู่ ก็มีเรื่องวุ่นวายไม่เว้นแต่ละวันค่ะ เพราะคนเรายังมีกิเลสยังมีความหลง อาจจะหลงทำเรื่องที่ไม่ดีตามใจตัวเองเสมอ แต่เราจะได้เห็นขั้นตอนการตัดสินต่างๆ ที่พระองค์จะถามก่อนว่าทำจริงหรือไม่จริง และตัดสินในหมู่พระอย่างเรียบร้อย ดีงามไม่ได้โพลธนาต่อ พระที่ทำผิดก็ยอมรับข้อผิดพลาดดำเนินชีวิตได้ต่อ ที่เตยเอามาเล่าในช่วงนี้ไม่ได้จะเข้าข้างพระที่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าเราเป็นลูกศิษย์พระพุทธองค์ก็ควรจะดำเนินรอยตามพระพุทธองค์ในการให้โอกาสคน คนดีจะแก้ไข ส่วนคนที่ไม่ดีเราก็มองเป็นคนๆไป เตยเชื่อว่าศาสนาพุทธยังให้สิ่งที่ดีกับเราอยู่เสมอ และตอนหน้าเตยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่า พระพุทธองค์ท่านเคยบอกพระด้วยนะคะ ว่าจะต้องทำตัวยังไงให้สมกับการที่ญาติโยมมาทำบุญ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องเผือกสีขาวไว้นะคะ จะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใคร สำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ